ตรงตัวของทางด้านบุญเกียรติครับ กวางบอลเร็วมาครับโดนการนายตัดได้ แล้วแต่ว่าบอลก็ออกด้านข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของราชนาวี ตัศยะ คือหลังไปครับบุญเกียรติ ใช้บอลโด่งมาครับก็ออกด้านข้างไป
วันนี้ถ้าราชนาวีมีคะแนนนะครับ บวกกับทางอุดรธานี ไม่มีแต้มนี่จะเป็นทางราชนาวีรอดตกชั้นอย่างเป็นทางการเลยครับ
วรายุทธพยายามจะทำชิ่งครับก็ยังโดนราชนาวีครับ ตัดเกมไว้ได้ครับอ้าว แม่อนุวัฒน์ไปตัดบอลได้ครับวรายุทธให้กับอนุวัฒน์ โดนทางด้านโรดิโก้นี่มาสไลด์ออกไปได้ทันครับ
เป็นหัวใจหลักในเกมรับของทหารน้ำราชนาวีครับโรดิโก้ฟาวเชส
วรินทร์ครับขึ้นมาทุ่ม อนุวัฒน์ขึ้นกลับมาใหม่วรินทร์พาบอลเข้าไปเองครับ เปิดเข้าไปตรงกลางครับเวลิงตันจิ้งเข้าไปตรงๆครับแล้วกลับตัวยิงด้วยเท้าซ้ายจังหวะนี้ครับ บอลไปโดนทัศยานิดนึงครับแล้วก็ไปเข้ามือของบุญเกียรติ